สวัสดีชาว Seven Knights Idle ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็จะมาโชว์ศักยภาพของ buff Seven Knight แบบเกือบจะเต็มวงกันนะครับ ก็ตัวล่าสุดจะเป็นเดลโลน Critical Damage ใช่ไหมแล้วก็จะมีราเชลคริตัวไอรีนะครับโจมตีสไปแมนนะ แล้วก็มีตัวลดหลบหลีกอย่างโซอี้มีตัวลดเกราะนะครับอย่างยูริ แล้วก็ตัวแบก damage ของผมนะครับจะมีด้วยกัน 3 ตัว ก็คือผมเอาตัวที่เป็นออก้าออกไปตัวหนึ่งนะ ก็คือเอาเดลโลนเข้ามาใส่ ซึ่งจะบอกว่า damage ไม่ได้ลดลงเลยนะครับ เพราะว่าตัวที่เป็น damage critical 20% final เนี่ยมันค่อนข้างจะเพิ่มขึ้นเยอะ ขนาดที่ว่ามีตัวแบก damage แค่ประมาณ 3 ตัวก็ใช้ได้แล้วนะครับ แน่นอนนะครับตัวแบก damage หลักๆของผมก็จะมีเซอินแล้วก็คิริเอลกับเซบาสเตียนนั่นเองนะครับ ก็เพียงพอแล้วที่เหลือมันจะเป็นพวกตัว buff ตัวแท้งจะเป็นลูเคเซีย แล้วก็แน่นอนว่าทีมเนี้ยที่ผมใช้มาตั้งแต่ stage 1จนถึงประมาณ 2,000 เกือบจะขึ้น 2,400 แล้วเนี่ย จะไม่มีตัวแบกอย่างสี่จักรพรรดินะครับ จริงๆผมก็ได้จากหลุดเหล็กมาทั้งคู่แล้วแหละทั้งเอทั้งลินนะ แต่ว่ามาแค่ 1 ตัว0ดาว ซึ่ง0ดาวเนี่ยจะบอกว่าทั้งเอทั้งลินนะครับถ้า0ดาวเนี่ยคือสู้ตัว damage สีทองนะครับตัวทั่วไปเนี่ย1ดาวไม่ได้นะเพราะฉะนั้นผมเลยไม่ได้ใช้ แต่ว่าผมก็สามารถนะครับฝ่าดงมาจนถึง stage ล่าสุดตอนนี้คือ 2,398 แล้วก็กำลังจะทะลุ 2,400 ขึ้นไปแล้วนะครับอ่ะทีนี้ที่คนบอกกันว่า 2,401 เก่งกว่า 2,400 แบบโคตรๆเนี่ยมันเกิดจากอะไรนะครับ มาดูค่า status ของบอสกัน ของเจ้ามังกรนะครับจะเป็นเลือด 4,000 ล้าน ป้องกัน 8 ล้าน โจมตี 5 ล้าน 5 นะครับ แล้วก็จะมี แม่นยำหลบหลีกนะครับถึง 15,000 ด้วยกัน มีการฟื้นฟู 1 ล้านนะครับ ในขณะที่ 2,401 เนี่ยจะกระโดดขึ้นไปแบบค่อนข้างจะเยอะนะครับ ขึ้นไปเป็น 4,400 ล้าน แล้วก็โจมตีเป็น 5 ล้าน9แสนพลังป้องกันนะครับเป็น8ล้าน6ส่วน หลบหลีกเนี่ยจะลดลงมาหน่อยจริงๆ คือมันเท่าๆกับ ตัวที่เป็นด่านก่อนหน้านะครับ คือตัวมังกร2 2399เนี่ยจะเป็นหลบหลีก 13,000นะครับ คือจะมีแค่เจ้ามังกร2004เนี่ยที่ status ตัวหลบหลีกจะเพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ว่าที่ต่างกันจริงๆเลยจะเป็นอย่างนี้นะ 2401 เนี่ยจะเป็นการฟื้นฟูนะครับ 22 ล้านต่อวินาทีทำให้มันดูอึดกว่า 2004 แบบมากๆ เพราะว่า 2004 เนี่ยจะฟื้นฟูแค่เพียงล้านเดียวเท่านั้นนะครับ ทีนี้มาดูกันนะว่าทีมที่เป็น buff Seven Knight เกือบเต็มวงของผมเนี่ยกับการที่ไม่มี4จักรพรรดินะครับ สามารถทะลุไปได้หรือไม่นะครับ แล้วก็ไปลุยกันเลย ถ้าบอกว่าตัวลดหลบกับตัวลดเกราะเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะ เนี่ยก็คือต้องลดให้ได้ตลอดนะครับ แล้ว status มันจะอยู่ในระดับที่เราสู้ไหว สำหรับเจ้ามังกร 2004 เนี่ยจะบอกว่ามันโจมตีเป็นหมู่แรงก็จริงนะ แต่ว่าถ้าเกิดมีสมดุลด้านการป้องกันจากคุณสมบัติพิเศษมันช่วยได้เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าอัพเพียงโจมตีเพียงด้านเดียวนะ ให้มันสมดุลกันแล้วจะง่าย โอเค ทีนี้เข้าสู่ stage แสงจันทร์แล้วนะครับ อ๋อยังมีมังกรอีกตัวนึง โอเคเรียบร้อยนะครับ 2004 แบบชิวๆคราวนี้เข้าสู่เกาะแสงจันทร์ มีเรื่องเล็กน้อยนะครับ ค่อนข้างอึดนะครับตามจริงตามที่เขาว่านะ แต่ก็ยังพอไหวอยู่ มันสำคัญที่การลดป้องกันกับลดหลบหลีกนี่แหละ แล้วก็แม่นยำด้วยนะครับของสไปซ์ โอเคผ่านนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนนะสำหรับทีมนี้ ก็หลายๆคนนะชอบบอกผมว่าการที่ไม่มีสี่จักรพรรดิอย่างเอสและลินเนี่ยมันทำให้ลุย stage ในช่วงหลังๆยาก ผมมองว่าตัว damage จริงๆทุกตัวมันเก่งหมดแล้วแหละ อย่างของทีมของผมตอนนี้ก็เนี่ยมีแค่เซอินเนี่ยใช้มาตลอดนะครับ มีคิริเอลเซบาสเตียน ถ้าใครไม่มีคิริเอลเซบาสเตียน1ดาวเนี่ยจะไปใช้พวกตัวยิงไกลอื่นอย่างยูรี่อะไรนะจูพี่ยูรี่ก็ได้นะ พวกนี้ก็เก่งแอเรียลก็ได้ ตัวสำคัญจริงๆในการผ่านผมว่ามันอยู่ที่ตัวลดหลบหลีกอะที่ผมแนะนำให้เก็บตัวโซอีเพราะว่ามันลดหลบหลีกมากที่สุดนะครับ ส่วนโคอีโนโฮผมไม่ได้ใช้มาใช้เดลโลนเลยนะครับ ก็จะได้ตัว Critical Damage สูงสุด คือเดลโลนจะเหมาะสำหรับคนที่มีโซอีนะ มันจะ combo กันได้โดยไม่ต้องใช้โคอีโนโฮเลย เพราะว่าจริงๆตัวลดหลบอะแค่ตัวเดียวก็เพียงพอแล้ว ที่เหลือจะเป็นเรื่องของ codex เพิ่มแม่นนะครับ ส่วนตัว damage มันพออยู่แล้วแหละไม่จำเป็นต้องใช้สี่จักรพรรดิเลย หรือถ้าจะต้องใช้จริงๆอ่ะผมมองว่าอนาคตอ่ะดองเพชรให้สักประมาณ2ล้านแล้วกดแบบทีเดียวเหมาตู้อ่ะให้ได้ประมาณ 4-5 ดาวอ่ะตัวเดียวก็น่าจะดีกว่า คือถ้าเทียบกันแล้วอ่ะเอสกับลินอ่ะ1ดาวอ่ะมันสู้พวกตัวทองแบบหลังๆอ่ะมันจะเริ่มเพิ่มดาวง่ายกว่าไงเพราะตัวทองอื่นอ่ะแบบขึ้นไป2ดาว3ดาวหรือว่า unique 7-8 ดาวอย่างเงี้ยมันเก่งกว่านะ เนี่ยเห็นไหมยังชิวๆอยู่ พวกค่าอิทธิพลก็สำคัญนะ รวมถึงคุณสมบัติพิเศษเนี่ยผมจะอัพแบบสมดุลไง2ด้านป้องกันกับโจมตีไม่ได้เน้นด้านใดด้านหนึ่งก็ยังลุยสบายๆ สมบัติด้วยนะครับหลายๆอย่างประกอบกันนะ แสงจันทร์นี่น่าจะเด่นเรื่องของความอึดนะครับ แล้วก็เนี่ยในช่วง stage เกาะแสงจันทร์เนี่ยมันจะโจมตีเป็นหมู่นะครับถ้าเราไม่มีสมดุลป้องกันเห็นไหมเลือดของตัวอื่นนอกจากตัวแท้งก็ลดเรื่อยๆนะแล้วมันจะฮิวไม่ทัน จึงย้ำอีกครั้งว่าสมดุลโจมตีป้องกันนี่สำคัญมากๆนะครับ อย่าไปเทที่ด้านใดด้านหนึ่งมากเกินไปคือโจมตีอ่ะมันค่อนข้างจะเพิ่มมากกว่าแล้วแต่ผมจะบอกว่าเห็นไหมเนี่ยคือตัวที่มันบวกใน stage มันบวกเยอะนะบวกไป2.8 ล้านอย่างเงี้ยบวกไป3 ล้านอย่างเงี้ย คือไม่ต้องเป็นตัวระดับ4จักรพรรดิอะ damage มันก็พุ่งอยู่แล้วนะครับ ที่จำเป็นจริงๆก็จะมีตัวเพิ่มแม่นอย่างสไปซ์นะครับลดหลบโซอี แล้วก็บล็อก buff อื่นๆนะครับอย่างราเชลคริโจมตีไอรีนเนี่ย ผมถึงพยายามเก็บตัวที่เป็น Seven Knights นะครับให้ buff มันครบก่อนส่วนตัว damage เนี่ยมีตัวไหนก็ใช้ไปนะครับ ใช้ยูนี้ก็ได้ผมว่าค่าเท่ากันนั่นแหละ ก็คลิปนี้ถือว่าเป็นการมาเล่น stage ให้ดูนะว่าเกาะแสงจันทร์ก็ยังไม่ได้ตึงมือมากนะครับ ถ้ามันเริ่มตันด่านไหนผมว่ามันก็คือการช่วงที่สะสมค่าพลังนั่นแหละ ให้พวกอิทธิพลคุณสมบัติพิเศษสมบัติเนี่ยให้มันขึ้นไปสูงๆรวมถึงวิจัยด้วยนะครับวิจัยก็ได้ status นะ ตอนนี้ก็มา 2,408 แล้วนะครับ อันดับปัจจุบันอยู่ที่ 82 แล้วก็น่าจะขึ้นได้อยู่เรื่อยๆ จริงๆก่อนหน้านี้ผมไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการไต่ stage บ้างนะครับเพราะว่าผมเน้นเรื่องของการวิจัยเป็นหลักไงไปวิจัยออฟไลน์นะครับอยู่ห้องออลี่ตอนนี้ออลี่ก็ 80 เรียบร้อยนะครับเคมิสเต็มไปแล้วนะ แล้วก็พอคุณมาถึงเกาะแสงจันทร์ปุ๊บเนี่ย การวิจัยออฟไลน์นะก็จะเป็น stage ของที่นี่ทั้งหมดนะตั้งแต่ 2,400 จนถึง 3,200 เลยเป็นการวิจัยห้องอิงกิตนะครับแบบออฟไลน์ ห้องนี้ใช้เวลานานมากนะครับ แล้วคุณค่อยๆแบ่งเวลานะครับในการไปฟาร์มออนไลน์วิจัยออนไลน์นะครับในห้องที่คุณต้องการอื่นๆเพิ่มเติมเดี๋ยวพอผมจบห้องออลี่ก็จะมาคิเรเอลเซบาสเตียน แล้วก็ว่ากันไปนะครับจนครบ ตอนนี้ก็ยังผ่านได้เรื่อยๆชิวๆนะครับยังไม่ตึงมาก อาหารเหลืออีก3 นาที ในตัวอื่นที่ใช้แบก damage นะครับแทนพวกสี่จักรพรรดิก็มีอีกเยอะนะ นอกจากเซอินก็จะมีพวกตัวแดงอย่างสปีน่าก็ใช้ได้นะ แล้วก็จะมีใครกัน จะมีพวกตัวแดงก็อย่าง วิกตอเรียก็ใช้ได้นะ ตัวตีไกลก็นั่นแหละมีให้เลือกหลายตัว ตัวทองก็เหมือนกันนะครับ อ๋อลืมให้ดูนะครับศักยภาพในการเพิ่ม crit damage ของเดลโลนนะ เนี่ยเห็นไหมมันเพิ่มพวกตัวที่ damage ขึ้นไปจากเมื่อกี้600เป็น700อ่ะขึ้นไป100กว่าเปอร์เซ็นต์อ่ะ มีผลเยอะมากๆนะครับสำหรับเดลโลนสำหรับใครที่มองว่าไม่สำคัญนะ เดลโลนบวกโซอีเนี่ยจำเป็นมากนะครับในการลุย stage หลังๆ boost damage ขึ้นแบบจัดจ้านมาก ผมมองว่าระยะยาวไม่ได้จำเป็นต้องใช้โคอีโนโฮลดหลบถึง2ตัวนะมันเปลืองสล็อต จับคู่เป็นโซอีกับเดลโลเนี่ยสำคัญกว่า แล้วก็ damage ตัวแบกจริงๆอ่ะผมว่าสักประมาณ 2-3 ตัวพอแล้วอนาคตผมอาจจะปั้นตัว damage ที่เป็นแบบตัวเก่งๆไปเลยสักตัวหนึ่งนะครับเป็น5ดาวไปเลยอย่างนั้นก็จะได้ตัวที่เป็นค่าแม่นยำสูงขึ้นไปอีกแล้วก็จะถูก boost แม่นยำจาก buff ของสไปร์เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ นี่อย่างตอนนี้ก็คือแม่นยำที่ถูก boost แล้วประมาณ 9,800 แล้ว โซอีก็จะตีโดนแบบสบายๆนะครับมีวืดไปบ้างแต่ว่าส่วนใหญ่จะต่อเนื่องนะ เหลืออีก1นาทีครึ่งน่าจะได้อีก3 stage นะครับ คุณเห็นไหม การลดหลบการลดป้องกันเนี่ยไม่ได้ขาดช่วงเลยนะ หลายๆคนตึงมือกับก่อแสงจันทร์ช่วง 2,400 กว่าๆเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นไม่มีตัวลดหลบกับตัวลด ป้องกันที่ดีพอนะครับ ถ้าเราป้องกันกับลดหลบได้เรื่อยๆอย่างเงี้ยผมว่ายังไงมันก็สบายอ่ะ ไม่ได้ตึงมือมาก ยิ่งเขาปรับไปตัวที่เป็นบอสแบบบอสหมู่อ่ะให้ลดหลบหลีกให้ตัวหลบหลีกนะครับมันลดลงมามากกว่าก็คือกลายเป็นว่าเราใช้แค่ตัวลดหลบหลีกที่เป็นเป้าเดี่ยวตัวเดียวพอแล้ว นี่เห็นไหมมันต่อเนื่องมากๆนะถ้าจะไม่มีจังหวะขาดช่วง โอเคน่าจะปิดอันนี้ที่ stage สุดท้ายนะครับ อันดับก็พุ่งขึ้นไปนะหลังจากนี้ผมจะเป็นการใส่ stage แบบรัวๆแล้วนะ โอเคนะครับ ทั้งหมดก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการโชว์ศักยภาพของ buff Seven Knights แบบเกือบเต็มวง แล้วก็การไม่มีสี่จักรพรรดินะครับ ก็สามารถลุย stage สูงๆได้สบายๆนะครับ ก็ถ้าคุณเชื่อในแนวทางที่ผมนำทางไว้นะครับ ลองตามกันมานะ แล้วผมจะพาคุณไปยัง stage สูงๆให้ได้มากที่สุด ในสไตล์ของสายฟรีสายเติมน้อยไม่ต้องพึ่งสี่จักรพรรดิเลยนะครับสำหรับวันนี้ผม PICz ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ